คำถามถามว่าเราใส่หมวกกันน็อกขับมอเตอร์ไซค์เราใส่หมวกกันน็อกขับมอเตอร์ไซค์ใส่เพื่อป้องกันอันตรายหรือใส่เพื่อป้องกันตำรวจ ถุยชีวิต เราใส่หมวกกันน็อกไม่สนใจอันตรายต่อใส่เพราะเกรงใจตำรวจไม่เห็นตำรวจกูก็ไม่ใส่สัญญาณไฟจราจรมีกี่สีครับ สามสีเขียวเหลืองแล้วก็แดงเขียวหมายถึง ไปได้เหลืองหมายถึง ชะลอชะลอแล้วหยุดไหมไม่หยุดมึงชะลอทำไม เขียวไปได้เหลืองไปเร็วแดงเร็วที่สุดพอตำรวจจับอย่าจับผมเลยจ่าผมเป่าฝ่าไฟแดงถามใครก็รู้เพิ่งชมพูเกิดจะแดงยังไม่แดงเต็มที่แดงเรื่อยๆถ้าสี่ร้อยก็เหลือสองร้อยไปยังไม่แดงแป๊ดจริงๆครับอบรมประชุมสัมมนาไม่จำเป็นต้องเกณฑ์เด็กมานั่งหน้าผมเห็นหลายที่หมดเวลาไปครึ่งชั่วโมงกับการเกณฑ์เด็กมานั่งหน้านักเรียนนั่งหน้าให้เต็มก่อนนั่งหน้าเต็มก่อนเดี๋ยวประธานมาภาพจะไม่สวยนั่งหน้าก่อนนั่งหน้าก่อนเพื่ออะไรอ่ะ ถ้าใช้วิธีการคิดไม่มีปัญหาครับคิดยังไงครับเด็ก สามพัน คนจัดเก้าอี้ สองพันห้าร้อย พอยังไงแม่งก็เต็ม แล้วที่เหลือเสริมเอาผมสอนเด็กที่มหาลัยผมสอนอยู่ที่มหาลัยเอเชียนี่ผมสอนเด็กที่มหาลัยเด็กไม่เคยนั่งหลังเด็กนั่งหน้าหมดทำไมจึงนั่งหน้าหมดครับผมสั่งแม่บ้านของมหาลัยติดกระดานไว้บอร์ดสี่ด้านเด็กเดินก็มาไม่งงหน้าห้องทางไหนครับ พอมันนั่งหลังเยอะผมเดินไปหลังห้องนักเรียนนี่คือหน้าห้องเด็กบอกตายหากูหน้าเลยนะเนี่ย เห็นไหมครับความคิดสำคัญที่สุดครับถ้าคิดได้คิดเป็นชีวิตเปลี่ยน